สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์แม่มีเรื่องตื่นเต้นจะมาแชร์ประสบการณ์จริงนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานก็ จะอายุเหลือ 20 นะคะ อีก 20 ปีครบร้อย ก็ตื่นเต้นที่ ดีใจขอบคุณตัวเองที่ยังสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็อยากจะมาสื่อกับเพื่อนๆว่าดูแลสุขภาพยังไงนะคะ ปกติเนี่ย เราทั่วไปเราก็จะดื่มชากาแฟนะคะ แต่คุณแม่เนี่ยจะดื่ม อย่างมากก็จะดื่มน้ำชา แต่ส่วนใหญ่แล้วจะดื่มพวก สมุนไพรไทยๆที่หาได้ง่ายๆ ใครก็หาทานได้นะคะ พวกเราส่วนใหญ่ก็จะรู้จักมะนาวนะคะ ทานน้ำมะนาว น้ำผึ้ง กระชายค่ะ อาจารย์แม่ทานกระชายสด ด้วยนะคะ ซอยให้ดี แต่ที่อยากจะสื่อจริงๆนะคะ ที่จุดเด่นอยากสื่อ ก็คือ มะกรูดค่ะ มะกรูดซึ่งมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ผิวเอาไปใส่แกงได้ ผิวเอาไปทำสเปรย์ฉีดดับกลิ่นในห้องได้ ผิว ปอกออกแล้วข้างในก็ใช้ได้ ส่วนใหญ่เราก็จะคิดว่ามะกรูดเพียงแต่เอาไป ต้มดม อบ นะคะ แต่จริงๆแล้วอาจารย์แม่ทานน้ำมะกรูด ทานมะกรูด ต้องบอกว่าทั้งลูกนะคะ เพราะอาจารย์แม่จะ ดองมะกรูดกับน้ำผึ้งค่ะ เราดองทิ้งไว้อย่างน้อยก็ปล่อยระยะประมาณ1เดือนก่อนที่จะนำเข้ามาดื่มนะคะ ถามว่ามาดื่ม นำน้ำผึ้งเขามาผสมกระชาย เกลือดำนะคะ เกลือดำฮิมาลายันนะคะ แล้วก็ดื่ม อาจารย์แม่จะดื่มเช้ากลางวัน บางทีก็ดื่มตอนเย็นด้วย อย่างน้อยวันนึงก็จะดื่ม2ครั้งนะคะ มะกรูดหลังจากที่เรานำน้ำผึ้งมาดื่มหมดแล้วนะคะ อย่าทิ้งนะคะ เพราะมีประโยชน์ นี่ค่ะ อาจารย์แม่ก็จะนำเขามาหั่น นะคะ เพื่อที่จะมาใส่ ในตัวน้ำผึ้ง ที่เราผสมเกลือดำฮิมาลายัน และกระชายนะคะ กระชายที่เราซอยไว้ นี่คือการดูแลสุขภาพที่ คนใกล้เลข8แล้ว ยังแข็งแรง ภูมิใจที่ยังสุขภาพดีนะคะ นี่คือการที่อาจารย์แม่ดูแลสุขภาพ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ง่าย หาได้สมุนไพรหาได้ง่ายๆของบ้านเรานะคะ อร่อยค่ะ หวานเค็ม นิดๆนะคะ หวานด้วยน้ำผึ้งนิดหน่อย เพราะนั้นมะกรูดนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเอามาผสมกับน้ำผึ้งหรือมาดองน้ำผึ้งทาน อาจารย์แม่ใช้น้ำมะกรูด ใส่ต้มยำด้วย ใช้ใส่ในน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาร้า อร่อยมาก ถ้าใครยังไม่เคยทำทานนะคะ ทดลองค่ะ มะกรูดก็มีประโยชน์ ไม่ใช่เราใช้แต่มะนาว ใส่ต้มยำ มะนาว ใส่น้ำผึ้ง มะกรูดอร่อย หอม และมีประโยชน์มาก แม้แต่เขาเอานำไปทำแชมพูสระผมก็ยังมีประโยชน์ ใช้ไปผสมทำน้ำยาล้างจาน อเนกประสงค์ค่ะ มะกรูด สมุนไพรไทยๆ หาได้ง่ายๆ เกือบทุกที่ในประเทศไทยค่ะ เพราะนั้นอยากฝากไว้นะคะ ท่านใดที่อยากแข็งแรง สายตาก็ยังดีค่ะ ขับรถกลางคืนก็ไม่ต้องใส่แว่น อ่านหนังสือตัวเล็กๆยังได้ ได้ความจำด้วยค่ะ นะคะ ยังไม่อัลไซเมอร์ค่ะ ยังยืนบรรยายได้ ยังทำ PowerPoint เองนะคะ ดูแลตัวเอง นั้นอยากฝากให้ทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเอง เพื่อตัวเอง เพื่อไม่เป็นภาระของคนในครอบครัว เพื่อองค์กรของเรา ถ้าท่านใดยังทำงานอยู่ เพราะตัวดิฉันเอง ตัวอาจารย์แม่เอง ยังเป็นที่ปรึกษาโรงแรมและรีสอร์ท และก็ยังเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษให้ตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ในเรื่องการบริหารจัดการแผนกแม่บ้านในโรงแรมนะคะ ให้องค์กรต่างๆ ยังทำอยู่ ก็อยากแบ่งปันนะคะ ประสบการณ์ที่อาจารย์แม่ได้เก็บเกี่ยวมาจากอังกฤษ หรือยุโรป อเมริกา เอเชีย ก่อนที่จะกลับมาอยู่เมืองไทย for good นะคะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ ท่านใดที่อยากแข็งแรง ลองไปทดลองใช้มะกรูดให้เป็นประโยชน์นะคะ นี่ค่ะ อร่อยนะคะ เนื้อเขาอย่าทิ้ง ใช้ได้ทั้งหมด มีประโยชน์ทั้งนั้น ขอบคุณมากนะคะ น้ำผึ้งก็มีประโยชน์ ฝากไว้กับทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดโรค ปลอดภัย ห่างไกลจากโรคระบาดทั้งหลายทั้งปวง โชคดีค่ะ สวัสดีมากค่ะ